หึหึ
เดี๋ยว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 ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ในความโชค
เออมันบืนติโอ้
ในความ ในความโชคร้ายของเรา
ปลามันบืนปลาบืนปลาบืน
ตายจะเปล่าเด้อเห็นถ่ายก่อน
อืม อ้าวสาวน้อยบ้านนาปักใส่เบ็ดปัก นี่ใส่ใกล้กันแท้
โอ้ ไม่เห็นเอาไหม
ขึ้นขึ้นไปทั้ง
ว่านี้ว่าอย่าง นี้สองอย่าง
วันนี้จะบอกจะบอก
ไส้เดือนไส้เดือนตัวสันตัวยาวอยู่ใต้นี่ คือบ่เป็นตัวตัวยาวมันบ่ ตัวสั้นๆบ่เออพอดีเออนี่ล่ะนี่ล่ะกินดี ขี้เดียนโคขี้โคเขาเอิ้น ขี้โคดำ สันซุ่มไอ้สันซุ่มแดงยาวๆนี่มันบ่ค่อยกินดีเท่าใด กินอยู่ล่ะแต่ว่ามันหลอนเร็วนะสันปลาเออสันปลาน้อย
เย้แบ่งรีวิวรีวิวรีวิวไปเลย
อืมอืม จะไม่ดูจะไม่ดูนั่นนั่นนั่น
ไม่เจ้าสองอีกมันบ่ขึ้น เกิดละ
เออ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 เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยเหยื่อเหยื่อโอ้ <laughs> อ่าได้เหยื่อแล้วเตรียมตัวรุยเนี่ย เนี่ยเบ็ด <laughs> เบ็ดปักเบ็ดปัก
เดี๋ยวก่อนเลยจ้า
อ่าเดี๋ยวจะตามน้องๆไปดูหลานๆไปดูใส่เบ็ดปักที่ทุ่งนานะครับเออขุดเหยื่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตามไปเด้อเดี๋ยวตามไปติดๆครับเย็นๆนะครับมาเขียวก็มา อ่าลงทุ่งนานะครับ ผมมาดู อ่าสาวๆเขาใส่เบ็ดปักกันนะครับโน้นนะครับด้านโน้นนะครับ เห็นเขาขุด เหยื่อไส้เดือนนะครับ ใกล้บ้านลูกๆหลานๆนี่ครับ สาวๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า <laughs> เขาจะใส่เบ็ดกันยังไงเป็นหรือเปล่า นะครับ เบ็ดปัก เหยื่อไส้เดือน จักหลังเอาทั้งหมด ถึงสิบหลังบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย คือว่าไปเอาอยู่เฮียนบักหลายหนึ่ง
เขาก็บอกหนูหัน
เออเต๋าบอกนั่นน่ะ
เออ
มาหัน
คือนึกว่าอยากใส่กันซ้ำนี่
โอ้โห หมู่บ้านมีหลายกว่านี้แต่ว่ามันหา
มันมีสำนี
เอออยู่เฮียนเป็น สี่สิบห้าสิบหลังพุ่นน่ะ ฉันได้ลงมาใส่อยู่ปีนี้ เดี๋ยวลื่นค่อยไปเอามาใส่อีกถ้าอยากใส่
แบ่งแค่นี้บ่ เกือบร่องเขา
พยานที่พยานขี้เดียนใส่บ่ได้เด่นบ่ <laughs> เออลูกอีสานบ่ต้องย้านขี้เดียนเนี่ย แต่ว่าเด็กน้อยสาวรุ่นใหม่นี่เขาย้านขี้เดียนกันเด้ นี่ คนรุ่นใหม่นี่เขา ถึงว่าจะอยู่ตามชนบทก็ ใส่เบ็ดปักไม่เป็นนะครับส่วนมากส่วนนี้นี่ยัง ยังเป็นอยู่ เอา
เอาลง
เอาทำเลทำเลเอาเลือกทำเล ใส่คนละฝั่ง เอาเอาให้จำได้เด้ เทคนิคเป็นไหนเอาใส่เลิกปานใด
บ่มีเทคนิค
ว่าแต่มันจมลงหันติ <laughs> ตามตามใจฉันติ
ถ้าอยากเล่น
เดี๋ยวเบิ่งกันดูใส่ยังไงเลย ดูวิธีเกี่ยวเหยื่อ โอ้เอาแบบนี้เลยเห็นบ่ เนี่ย สูตรไผเอานี่
อยู่ตรงนั้นเลยล่ะ
คือว่าเกี่ยวเข้าตัวมัน
เจ้าจังได
เกี่ยวตามลายยาวมันตัว อันนี้ลายขวางกันวะเกี่ยวตามลายยาวมันน่ะ เกี่ยวเข้ามาฝั่งหนึ่งแล้วก็ ให้มันเหลือไว้สุดดวงเบ็ดก็ให้ดวงเบ็ดโผล่มาหน่อยหนึ่ง เกี่ยวเข้าไปในโตมันเลย เออเกี่ยวจากหม่องเลือดน่ะนะหม่องที่เด็ดเออนั่นแหละเกี่ยว ม้วนไปตามไอ้ ดวงเบ็ดเออ
มันใหญ่มากเลย
ดูวิธีเกี่ยวเหยื่อ
เดี๋ยว <coughs> ผมเคยไงไม่ยามได้ จะหาแกะ
โอ้ baby
ชาร์จแบตไว้บ่เอา แบตได้ชาร์จไว้บ่แบต
ไม่ใช่
เออไฟฉายอะ บ่ ชาร์จไว้ เขียวมีแนวชาร์จไว้ยืมเขาชาร์จกันเขาสิมาใส่เบ็ดเนาะ
มีบ่
อืม ที่นี่ก็ได้เออ
อย่าพอเนาะ อย่าพอเนาะ อย่าพอหรือไปลองทางนี้
แม่เขาไม่น่าใส่
หยังฮู้ฮู้ปูติ ตัวหนึ่งอยู่ถนนแม่วังไอ้ขี่เข้าบ้านมาหัน ลืมจับไว้ตัวละกลับมาบ่เห็นเลย มันสิออกหรือบ่แม่นหนู มันบ่ย้านน้ำเด้อ บ่ อ๋อ น้ำรูปู อืม ไม่ใช่หม้องนี้คือ
แม่แม่สิใช่ไหม
อืม อ้าวสาวน้อยบ้านนาปักใส่เบ็ดปัก ใส่เพื่อน้ำมันลงเนี่ยล่ะ มันฝนบ่ตกน้ำมันลงมันสิข้างโคกเด้เหีย อืม <laughs> เออโอ้คือคือ เป็นแล้วเป็นแล้ว โอ้ น้ำตก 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 waterfall นี่บรรยากาศ ตอนแดดร่มลมตกนะครับ เย็นๆ ประมาณเกือบจะหกโมงแล้วครับ เป็นบรรยากาศนะครับ หกโมงกว่าๆนะครับ อ่า ตะวันก็ตกดินไปแล้วนะครับผม ลับขอบฟ้าไปแล้ว ก็มาติดตามดูนะครับ ว่าผลงานสาวน้อยบ้านนา ฝึกปักเบ็ดนะครับผม หาปลานะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ คืนนี้เดี๋ยวจะหาตามสาวๆนะครับ สาวน้อยมาเช็คเบ็ดนะครับผมเรากลับมาเก็บเบ็ดนะครับ เป็นเวลาทุ่มกว่าๆส่องไฟส่องไฟ ห้ามลืมเด้อ <laughs> ลืมเบ็ดจำได้วะ คือว่าซ่อง คือว่าซ่องปูนะครับ ปูบืนน้ำน้ำ ปลาบืนปูบืนนี่ยังเหลือว่าร้อนบ่
ลั่นเลยค่ะ
หลังแรก หลังแรกเหยื่อโดนแหบ <laughs> เก็บเลย <laughs> อ่า มาดูกันว่า สาวๆ ใส่ปักเบ็ดจะหมานหรือเปล่า สาวน้อยบ้านนาจะหมานกันหรือเปล่า เก็บไปแล้วหนึ่งหลังน้ำมันคุณปานบ่เห็นบ่ปาน
แค่พอ
ฮะ บ่เอาวิ่งมานำเนาะ ไล่สอนเอาเลยนี่ ปานมันขึ้นมานี่แหล้ว
อยู่บอยอ
อืม หลังที่สองเป็นไงเกี้ยง โอ้ยยังเขาเกือบปลาติโอ้ยปลาซิวเขาเกือบ
เจ๋งไม่ได้เอาเก๋งมาเนาะ
อืม อืมนู่นน่ะเขายางยางเตะมากเลย
อยากรู้เลย
สนามมันใสนี่แตะกอนนี่สมัยก่อนนี่เอามีดมานำเด้ สับเอาเลย ยามน้ำ ท่วมทง
เอามา
อืมส่องอุปกรณ์ไปส่องไงส่องขึ้นไป
เอ๊ะเขามองขามมากันยังไง
<laughs> กินเยอะเนาะมัน ปลาน้อยหลายเด้อนี่ ปลาน้อยกิน สันไส้คิดเบิ่งสันไส้เสียบตะเครื่องตัวมันตอดตับขาดปุดไปเลยเด้อ สันว่าใส่ลายยาวมัน สันขี้ไก่เดียนเหนียวๆคืออยู่ ไปต่อไปต่อดูสิ อ่าได้ครึ่งแล้วครับยัง ไม่เห็นตัวปลาเลยวันนี้จะหมานหรือเปล่า <laughs> ไอ้เขียวมาทายนี่ว่าหมานบ่เหรอ
อู้เฮียหลอนหมดเลย
โอ้ <laughs> อะไรวะ
หลายคนเด้อ
มันมี ปลาไม่กินเบ็ดฉันสอง เก็บบักหอยเก็บปู
ไม่อะไรกินแล้วก็ กูมาจ้ะ
อู้เฮียเขาเก็บเอาหอยเนี่ยบอก
ใช่เก็บเอาสินี่ ตั้งเละตั้งเละ
<coughs> ใช้บังดูหอยปังหอยเชอรี่เชอรี่ด้วยเนาะส่วนมาก
มันก็บ่หัก
เออเชอรี่น้อย เชอรี่หอยเชอรี่ ต้มลวก ดับข้าวตำใส่ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ไอ้สรุปผลงานดู โอ้ผลงานมีแต่ปูกับหอย นี่มาซ้อมมือซ้อมมือไม่หมาน อ้าว นี่ก็เก็บกู้เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ไม่หมาน ได้เก็บปูเก็บหอยไป แก้ขัด เดี๋ยว
ปลาคอ
<coughs>
ว้าวเดี๋ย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 วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ในความโชค
เออมันบืนติโอ้
ในความ ในความโชคร้ายของเรา
ป่ามันบืนป่าบืนป่าบืน
ตายจะเปล่าเด้อ
อืม
ตายก่อน
โอ้ มันมา มาจอ
มากับคนตาดีมันก็สิล่ะ
มัน มันมาจอให้เลยตัวนี้ เอาจับจับ
กำพอได้อใหญ่ลงน้ำลงน้ำหนูเขียดเลย
จับเลย อืม โอ้มันบืนขึ้นมาให้คนฮอดพี่ตัวนี้โอ้ดดดดด นี่แหละก็มาคนหมานบัดนี้ ตาดีมั้
ไปหาปลาเบิ่ง
พี่อยู่ยางลงไปข้างเขาเบิ่ง
เอาท้ายรุดรุดหลด
อืม
รุดลง
โอ้แผนสองหาปลาบืนวันนี้ <laughs> ใส่เบ็ดไม่ได้ อ่า สาวน้อยบ้านนานะครับใส่เบ็ดไม่ได้ได้ปลาช่อน ปลาช่อนมันกำลังจะ กระดึบมันกำลังบืนนะครับมันกำลังกระดึบข้ามจากคลอง ลงมา นาฝั่งนี้นะครับ <laughs> ได้หนึ่งตัว โอเคนะครับผม นี่ก็ ประสบการณ์สำหรับ สาวน้อยบ้านนานะครับ ฝึกใส่เบ็ดปักนะครับ เดี๋ยวคงมี ครั้งต่อไปนะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวจะ ชวน มาใส่อีกนะครับผมถ้ามีโอกาสนะครับติดตามชมนะครับขอบคุณที่ตามรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับผม เป็นกำลังใจให้นักเขียวนะครับขอบคุณมากครับ